สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูมิ้นในรายวิชาคอมพิวเตอร์แสนสนุกอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ครูมิ้นจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรเดี๋ยวให้เด็กๆไปติดตามชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันในสัปดาห์แห่งความรักนั่นเอง นั่นก็คือวันวาเลนไทน์นะคะ วันนี้ครูมิ้นมีเกมสนุกๆ เกี่ยวกับความรักมาให้เด็กๆ ได้ลองฝึกเล่นกันดูนะคะ เกมนี้มีชื่อว่าเกมจับผิดนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆหาความสัมพันธ์ระหว่าง2รูปนะคะ คือรูปที่ 1 กับรูปที่2นะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูจุดที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วให้เด็กๆลองวงกลมดูนะคะว่าจุดตรงไหนบ้างนะคะ มี 5 จุดนะคะใน 1 รูปภาพเนาะให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้ดูที่ครูมิ้นสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวสำหรับด่านที่2นะคะครูมิ้นจะให้เด็กๆลองฝึกทำพร้อมกับคุณครูมิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมตัวนะ รูปที่2มาแล้วค่ะ ดูนะคะ ด้านซ้ายมือกับด้านขวาเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ มีจุดตรงไหนบ้าง 5 จุดบนรูปภาพที่ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันค่ะเกมจับผิดก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆสำหรับเกมนี้นะคะ เด็กๆจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือ และก็ตาที่ประสานสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็ฝึกการสังเกตอีกด้วยล่ะค่ะเด็กๆ
เอาละค่ะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมส่งคลิปมาให้ครูมิ้นดูด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะฝากเด็กๆนิดนึงนะคะ ถ้าเด็กๆออกไปด้านนอกนะคะ อย่าลืมใส่แมสแล้วก็กดเจลล้างมือทุกครั้งด้วยนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย